กาดเอง พี่มองผิดเลยดิ
โอ้โห
ไม่
เขาเดี๋ยวก็
แหละ ผิดบ่อย
อะไรอะมีว่าคิดถึงอะคิดถึงหมดเลยเนี่ย
มีแต่คนคิดถึงพี่บิ๊กอ่ะพี่บิ๊กดังใหญ่แล้วนะเนี่ยพี่โบนัส TDD
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณโบนัสมาแล้วเดี๋ยวก่อนอยู่ไหน
พิมพ์ว่ามาแปลว่าเข้าเกมนะฮะ
ทุกคนเอ้ยหรือว่านี่เรากำลังตี้รวมคนที่เราเล่นกันเป็นทีมวะเนี่ย
ใช่หรือเปล่าปกติพี่โบจะทักผมมาตลอดนะทุกวัน ทุกเวลแทบจะแบบ ชั่วโมงหนึ่งทักมาทีหนึ่งแค่คำว่ามา
มา
แค่ มารู้เรื่อง
มา
ไม่ต้องสานต่อ เข้าเลยไม่อิดออด
เล่นเกมอ่ะมันก็ต้องรู้ limit รู้ไหมอย่าเล่นเกมเยอะไม่ดีหรอกอืม
ใช่ทุกคนฝากตักเตือนน้องบิ๊กด้วยนะฮะ เพราะว่า ไม่เรียกว่าติดเรียกว่าแบบ เรียกว่างมงายเลยดีกว่า เรียกว่าติดน้อยไป ดำดิ่ง
ไม่อ่ะ เอ้า
ดำดิ่ง
ทำไมโบนัสทำไมโบนัสเข้ามาไม่ได้อ่ะ
เลย พี่โบเขาออกหรือเปล่า เขาอยากเล่นเกมมากกว่ามั้ง พี่โบได้ยินอยู่ปะพี่โบ
morning น้อง น้องไฮมันไม่ morning แล้วนะตอนเนี้ย เด็กติดเกมหรอไม่จริงค่ะกากคนเดียว กากคนเดียวเลย
เอางี้ถ้าพี่โบยังฟังอยู่มา แค่ที
มา
เอาตังเติมเกมไหมลูก เนี่ยพี่บิ๊กมีคนจะเติมเกมให้พี่แล้วเนี่ยพี่บิ๊กดังใหญ่แล้วมา
เฮ้ยอยากได้ skin ใหม่พอดี
เวเลสอะนะ อีกนิดเดียว
ใช่สยามนาคา คือแบบ
ส่งโค้ดแป๊บเดียวนี่ไงพี่ก็ add เนี่ยทุกๆคนในเนี้ย300คนที่ได้ฟรีแล้วตอนเนี้ย
ไม่คือเขาไม่ได้เล่นกับเราเนาะเขาไม่ได้นาวีกันนะเขาจะไปดูไหมล่ะประกาศว่าทำยังไงอ่ะ
ให้เขาโหลดมาเดี๋ยวผมสอน
เธอจะสอนรับผิดชอบทั้งหมด368ล้านคนเลยเหรอ
ใช่แล้วเราก็จะได้สยามนาคากันทุกๆคน
คุณโบนัส
ปะเอง
คุณโบนัสเขา อัปเดต ไอ้นี่หรือยัง เมื่อวานคุณจูเนียร์เขาก็มีปัญหาเหมือนกันเข้าไม่ได้สักทีเพราะว่าไม่ได้อัปเดตไอจี
ทำไมถึงคิดว่าผมไม่แปรงฟันนะ ฟันผมมีแมลงเกาะอยู่หรอ
เป็นแมงเหรอหรือยังไง เด็กน้อยแบ๊วๆอย่างนี้เปล่าแบบเขาเห็นเธอเป็นเด็กน้อยไง
หรอ สอนจริงเปล่าเต้า ถ้าโหลดมาแล้วผมจะส่งโค้ดให้ทุกคนก็จะเอาไปใส่แล้วผมก็จะได้ skin ฟรีหนึ่งตัว
ถูกต้อง เธอเหลือเท่าไหร่นะตอนนี้ฉันเหลือ100 ซึ่งยากมาก
โอ้โหผมไม่ ได้ส่งให้ใครเลยไงผมมียัง185อยู่เลย เหลือเยอะกว่าพี่เยอะอ่ะผมต้องหาอีกกี่คนอ่ะ คนหนึ่งเท่ากับ5 point อ่ะ เยอะเลย
เยอะมาก โหชั้น100ก็ยังเครียดอยู่เลยเนี่ยว่าจะได้หรือเปล่า
คนหนึ่งได้ห้าอัน
ไม่
ได้ห้า
คนหนึ่งได้ห้าอันใช่ไหมเราจะเป็นของเราส่งให้เพื่อนสอง
ห้า
เราทำ quest อีกสองก็เท่ากับสี่ แม่บิ๊กฝากตามตอนเอาจากบ้าน เดี๋ยวก่อนนะกา
เรา นี่เขามาคุยเรื่องเกมกันเหรอ
กาดลองออกกาดลองออกก่อนได้ปะเดี๋ยวคุณแม่ขอลองเอาโบนัสขึ้นมาก่อนแบบเมื่อวานอะ
ได้ ได้บ๊ายบายทุกคนเจอกัน
ไม่กลับมาด้วยกลับมาด้วย มาโบนัส ฉันว่าต้องเธอต้องเป็นเหมือนจูเนียร์แน่ๆเลยอะ
รอ
นั่นไง เห็นไหม เธอต้องเป็นเหมือนคุณจูแน่ๆเลยที่แบบ
ที่แบบ
ก็ที่แบบเข้าคนที่สามไม่ได้อ่ะเห็นปะเนี่ย
อ๋อตอนยังทำได้เลยที่ไลฟ์ที่ออฟฟิศอ่ะ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเนี่ยโบหมายถึงโบนัสต้องเข้าคนที่สองอ่ะถึงเข้าได้เลยเห็นปะล่ะ
อืม
แต่พอเข้าคนที่สามเข้าไม่ได้ ใช่มีดุลคนเดียวที่เข้าได้เมื่อวาน <laughs> ดุลเข้าคนไหนก็ได้ แป๊บนึงนะ
ไม่รู้อ่ะ โหแก้มแดงมาก
นี่ไงเอาอุ้ย แก้มส้มมากเป็นไงบ้างคะไหนอัปเดตชีวิตหน่อยเดี๋ยวก่อนนะคุณกาดหายไปเลยอะ ชวนกาดแล้วนะเดี๋ยวบอกนะกาดเข้าไปอีกคนหนึ่งที่เข้าไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ไม่ได้มาไลฟ์นานมากๆหรือเปล่า
หรือเปล่า คิดถึงนะคุณโบเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็เนี่ยเล่นเกมหนักมาก
โบนัสเล่นเกมเหรอนี่เพิ่งรู้วะเนี่ยเล่นเกมอะไรอ่ะโบนัสเล่นเกมอะไรอ่ะ
อะไร อะไรนะ โอ้โหก็เล่นด้วยกันอยู่เมื่อเช้า โอ้โหผมแบบเหนื่อยมากเลยอะแบบพวกคุณเนี่ยโอ้โห
แหม ก็คิดดูดิอีกาดอ่ะทำไมอ่ะทำไมเขาถึงแบบเราเขาพูดว่าชิวๆพี่ไม่ต้องเอาตัวที่เล่นได้มาหรอกอ่ะจัดไปกู ไม่เคยเล่นเลยค่ะอีตัวหิมะไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครั้งแรก
หนัก
โบนัส
ช่วงนี้ก็ไม่
โบ เก่งก็ต้องเป็นคน
เพลงเพิ่งเพลงลง
แบกไง
เมื่อกี้เพิ่งร้องเพลงลงจูไปแล้วก็ลงทวิต
อะไรนะ
ร้องเพลงร้องเพลง
เอียมาเอียบอกว่ารอทอราค่ะจะสร้าง moment เกลียด เกลียดเกลียดการสร้าง moment เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคุณกาเขาหายไปไหนอ่ะ
ตามโมเมนต์เฉย
เขายังอยู่หรือ
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนะ ทุกคนนี่คือรูปลายกาดนะคะ
ส่งพี่
หายไปไหนอ่ะ
อ๋อ ไม่มันไม่เห็นว่ามันมีอะไรขึ้นมาไง
มันไลน์ได้สี่ห้าคนแล้วเข้ามาเลยโอ้
โอเคครับ
เรากำลังนินทาเธออยู่ที่เธอพาทุกคนไปแพ้อ่ะสองเกมรวดอ่ะ
โอเค อะไรนะ
อะไรนะเฉย
เออ แม่โบร้องเพลงให้ฟังหน่อย แก้มเธอมันยิ้มไหม
ร้องแล้ว ร้องเพลงยิ้มไปอะในจู
โบนัสแล้วคู่จิ้นเธอหายไปไหนอ่ะ เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
โอ้โหลายนั้นก็ทำ quest รัวๆครับ
ใช
ไม่ออกมา
่
ความจริงแล้วตอนนี้หยุดเกมแล้ว
หมายถึงทีสิทธิ์ใช่ไหม
เล่นเกมแหละ
ก็โทรไปก็คือคลิกอย่างเงี้ยโทรไปก็คือ อยู่อย่างเงี้ยครับครับพี่ครับ
เสียงแฟนเสียง
ได้ครับ
ทำ quest รัวๆเลยไม่อยู่แล้วในโลกแห่งความจริงอ่ะ
อืม เออไม่ทราบว่าพอหลังคาดว่าโควิดที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่มีอะไรอีกไหมคะธุรกิจ <laughs> มีคอลเลกชันที่สามหรือยังคะตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้ก็ตอนแรก กลับมาแล้วลอกนี้ก็ไม่รู้ตอนแรกจะทำอะไรก็แบบ เล่นเกมก็แล้ว ทำกับข้าวก็แล้ว TikTok ก็แล้ว อ๋อมีสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
สิ่ง สิ่งที่ เอออ๋อมีสเก็ตอ๋อ
แอดสเก็ตบอร์ด
แต่ว่าคุณแม่เธอถ่ายใช่ไหมคุณแม่เธอเป็นคนถ่ายให้ใช่ปะ
อืม ใช่ใช่ครับ
คุณแม่เก่งมากนะรู้มุมกล้องด้วยอะแบบเออเลิศอะแบบ
อืมก็
รู้ว่า
สอนเอง
ถ่ายให้อืม มีทีมมุมกล้องเรียบร้อยแล้วอะ
อืม กล้องมันมัวมัวเช็ดหน่อยค่ะของผมอ่ะ โอเค
อ้าวเหรอ แล้วกล้องฉันมัวไหมกล้องพี่มัวปะไม่มัวดิ
ไม่มัว
พี่สองคนเล่นเกมอะไรกัน <laughs> เล่น ROV ค่ะ
ในหน้าของวี
อย่าลืมนะ
ตอน
เดี๋ยวจะทิ้งโค้ดไว้ให้นะคะสยามนาคานะคะน้องโบนัสตอนนี้เหลือ130แล้วมั้งถ้าจะไม่
เออเดี๋ยวผมเอาโค้ดทิ้งไว้ในเอ้ยผมก็ลืมไปเลยว่าเอาโค้ดมาทิ้งในไอจีได้นี่หว่า ให้คนแบบช่วยกด
ทิ้งได้เหรอ ทิ้งยังไงอ้าวทำไมกาดเข้าไม่ได้อีกแล้วอ่ะอีกแล้วกาดต้องอัปเดตหรือเปล่าเหมือนโบนัสปะ เดี๋ยวก่อนนะ
จริงเหรอไม่เห็นเกี่ยวเลยตอนนั้นผมยังเข้ากันได้เลย3-4 คนอ่ะตอนที่อยู่ที่ออฟฟิศอ่ะ
อ่ะ ส่งครับ กาด ของแม่บิ๊กมัวมากอุ้ยแรงแรงตรงนี้แหละแป๊บนึงนะคะ พี่กาดเข้าไม่ได้เออทำไมอ่ะเมื่อกี้โบนัสก็เข้าไม่ได้รอบนี้ก็เป็นกาดอีกอ่ะ
อืมโอ้ยชัดเลยชัดแจ๋ว
ขอจิ้นบิ๊กโบได้ไหมไม่ได้ค่ะแม่ลูกนะคะ
โบ บิ๊กโบไปอีก
ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณกาดเข้าไม่ได้ทำไงดีอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เน็ตไม่แรงหรือเปล่าเน็ตกาดเหรอ อ่ะอุ๊ยกาดมันแรงมากมันใส่รหัสของมันไปแล้ว
ทิ้งโค้ดเฉยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำยังไงดี
งั้นผมทิ้งโค้ดบ้างดีกว่า
ดูดิขออนุญาตฝากโค้ดนะครับแอด
เออเออเออน่าสนใจเพราะว่าคนที่ฟอลไอจีเราก็น่าจะเล่นกันอ่ะ
อุ้ยพี่ โบนัสพี่ต๊อปโบนัสพี่ต๊อปมาพี่ต๊อปมาพี่ต๊อปสวัสดีค่ะคิดถึงพี่ต๊อปจังเลย
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอพี่ต๊อปเลยอ่ะ
พี่ต๊อป
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ต๊อปไงฟ้ามีตาปะถ้าพี่จำไม่ผิด
อ๋อ สวัสดีครับ
ทำยังไงให้คุณกาดเข้ามาได้
สวัสดีครับ อยากถ่ายละครแล้วครับอยากถ่ายงานแล้ว อยากทำงานครับ ช่วงนี้จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วครับ
สักพักก็เริ่มเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะแล้วก็เป็น
อืม ยิมก็ปิดโอ้ my god
เธอเดี๋ยวก่อนนะคุณธรณิน คุณอัปเดตไอจีหรือยังอ่ะ ช่วยอัปเดตให้ก่อนได้ไหม เหมือนถ้าไม่อัปเดตอ่ะมันจะไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองโทรหาคุณทรก่อนนะ
อืม
คืออันเนี้ยโบนัสเธออัปเดตล่าสุดวันไหน
ไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่าที่บ้านมี Wi-Fi มันก็จะอัปเดตอัตโนมัติอยู่แล้วอ่ะ
พี่แบงค์ทำไมพี่แบงค์รีบล่ะพี่แบงค์บอกจะไปละ
จะไปแล้วครับเขาไม่เห็นผมผมเห็นนี่ไงเห็นเหม็นคุณอยู่
หก อืมเห็นไหม ดึงไว้ดึงไว้
อืม เขาจะรีบไปเล่นเกมหรือเปล่า
เพราะ เขาจะไม่สนใจเธอหรอ ทอระอัปเดตไอจีให้หน่อย
อืม
กาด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 ลองอัปเดตไอจีให้หน่อยได้ปะแบบมันเข้า อัปเดตล่าสุดอะนะ เออทำไมมันเข้าไม่ได้อะเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะโบนัสตัวนั้นต้องออกไปอัปเดตหรือเปล่า
หรอ
ไหนโบนัสเธอลองออกไปก่อน
นั่นเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้
เออ
โอเค
โอเค ไม่ใช่ก็มีทอระอีกถ้าเกิดมันไม่อัปเดตเดี๋ยวมันไม่ขึ้นไง อืม โอเค อ่ะคุณทอระอยู่ไหนเดี๋ยวลองดูนะคุณทอระอัปเดตหรือยัง ทีเดียวเลยได้ปะหมันไส้อ่ะ พาพี่รุ่นเชียงใหม่ร้อนมากทำให้ฝนตกหน่อย พี่กล้วยมา ไม่มีต้องไลฟ์ใหม่ อ่ะ คราวนี้ใครมาคุณทอระปะพี่แบงค์มาใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ไงใครบอกให้อัปเดตก็นี่ไงอัปเดตไปแล้ว
อัพยัง อัพแล้วใช่ปะ
ก็นี่ไงก็คุยกันอยู่นี่ไงอัปเดตแล้ว ผมว่าอัพล่าสุดจะไม่รู้จะล่าสุดยังไงละ
ไม่แต่คุณโบนัสไงคุณโบนัสยังเข้ามาไม่ได้
เปิดไฟก่อน แสบตา
นี่ไงอ่ะคุณโบนัสเดี๋ยว
โอเค
ทำไมคุณโบนัสถึงเข้าไม่ได้
มันปรับใหม่ให้แบบเหลือไลฟ์แค่สองคนเหรอ
เออวันนี้ ไม่ใช่มันต้องวันไลฟ์ได้สี่คนแล้วค่ะคุณแบงค์คุณพี่แบงค์
ผมอัปเดตแล้วผมอัปเดตจนไม่รู้จะอัปเดตไงแล้วเนี่ย
อ่ะ เฮ้ย
กาดไม่ได้หายไปไหนครับเนี่ย
วันเนี้ยมาค่ะเซลล์สร้างโมเมนต์เอีย กาดเข้าไม่ได้เห็นปะทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
ลองให้ทอระออกแล้วโอกาสเข้ามาไหมครับ
ก็เมื่อกี้ทำไปแล้วอ่ะ
แต่กาดก็เข้าไม่ได้
กะคือตอนเนี้ยมันสามารถเข้าได้แค่คนเดียวอยู่อะนี่ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้นอะ หรือเป็นเพราะไอจีฉันหรอแต่ก็ไม่
เข้าไม่ได้ เนี่ย
เพราะว่าเมื่อกี้ไอจีพี่หมายถึงว่าไอจีพี่อ่ะที่พี่เล่นเมื่อวานอ่ะยังเล่นได้อยู่เลย เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่า ยังไงดีอ่ะ โอ๊ย เหนื่อยใจเนาะกับการเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ทีละคนพี่โบบอกว่าทีละคนครับ
ไหน เธอสามารถดึงได้ไหมไม่ได้ดึงพี่คนเดียวใช่ไหม ฮัลโหลได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินครับ
ทอราได้ยินไหม
ได้ยินครับเน็ตพี่แหลกๆนิดนึง
โบนัส โทรหาโบนัสแป๊บนึงนะทอรา นะ พี่แบงค์ค่ะพี่แบงค์อัปเดตอะไรหน่อยสิครับมีคนเขารออยู่นะพี่แบงค์
อัปเดตอะไรนะครับ
อัปเดตตัวเองไงเป็นไงบ้าง
อ๋อช่วงนี้นะครับก็ติดเกมนะครับเอาจริงๆเลยนะ ตอนนี้ติดเกมหนักหน่วง
หนักสิโทรไปยังมีเสียงคลิกเลย
เมื่อกี้ผมโอนตังอยู่นะครับพอดีว่ามีคนซื้อ item ผมในเกม
ออนตัง ถ้าซื้อ item ก็ต้องเป็นคนรับเงินดิทำไมถึงเป็นคนนะ
ใช่ใช่ใช่ผมเป็นคนรับเงินนะ
โบนัส กดขอแล้วมันไม่ติดอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
เขาบอกว่าลองไลฟ์ใหม่ไหมครับแม่บิ๊ก
อ่ะได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอลองไลฟ์ใหม่ก่อนนะ
ครับผม